แอร์ แอล จี น้ำยา สี่หนึ่งศูนย์ เอ ลูกค้าแจ้งด้านในเป็นน้ำแข็งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ไอ ลมที่ออกมามันไม่สม่ำเสมอนะตัวนี้หายตัวนี้แรงแอร์เพิ่งล้างไปต้องมีอะไรอยู่ข้างในเดี๋ยวปลดคอยล์เย็นลงมาล้างเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เคยปลดคอยล์เย็นสักทีเลยเราได้ลงมาเดี๋ยวลงน้ำยาวางบนเสื่อโยคะนะเพื่อจะให้ข้างล่างมันดูมีแรงตึงผิวแล้วก็ดึงน้ำยาไว้อยู่ครับตอนนี้อะไรที่ถอดออกมาทั้งหมดนำมาเช็คทำความสะอาดแผงคอยก็ลงน้ำยาอาคมไปสองรอบทะลุเรียบร้อยลกเกลี้ยงเลยตอนนั้นตัวพระเอกเลยสกปรกหนักๆจัดๆเลยก็จะอยู่ด้านหลังนะครับตอนนี้ก็เกลี้ยงมาแล้วเงาวับลงน้ำยาอาคมไปแล้วก็ฉีดล้างเอาผ้าเช็ด กงกระลอกลูกค้าก็อยากจะให้เราช่วยเรื่องของเสียงดังของลูกปืนด้วยเปลี่ยนลูกปืนหน้าหลังไปคู่นี้ด้วยนะครับก็จะทำให้มันเงียบมากขึ้น cover ครอบมอเตอร์คอยล์เย็น ครอบข้างคอยล์เย็นถูกนำมาเราจะประกอบกันครับทีนี้ตอนนี้ก็นำแอร์นะครับขึ้นไปประกอบเหมือนเดิมแล้วนะครับลมที่ออกมาเนี่ยแรงสม่ำเสมอทั่วคอยล์ครับและลมไม่มีเสียงดังฟึดฟึดฟัดฟัดอีกแล้วโอเคครับล้างแอร์เรียบร้อยแล้วก็แรงดันเพิ่มขึ้นมาเลยทำไมแรงดันเพิ่มแอร์สะอาดทำไมแรงดันน้ำยาเพิ่มครับอ่า ปริมาณน้ำยาปริมาณเดิมไม่มีการเติมเพิ่มเกณฑ์วัดน้ำยาเป็นการบอกถึงแรงดันของน้ำยาการเดือดของน้ำยาเดือดดีขึ้นทำให้แรงดันสูงขึ้นคอยล์ร้อนสกปรกก็มีผลกับแรงดันน้ำยาคอยล์เย็นสกปรกก็มีผลกับแรงดันน้ำยาตามนี้ครับผม